ไปพี่น้องไปหาผู้ชายในฝันกันดีกว่าอยู่ว่างๆ อากาศร้อนๆแต่งตัวให้เซ็กซี่ไป มาแล้วพี่น้องเด้อ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันแล้วว่าพบว่าผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนและส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหลุดตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตี 4แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตี 5ไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เทียนมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่ามวามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บเด้งลับเด้งลับก็เสร็จพอดี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เฮ้อเสียดายจัง อุ๊ยร้องผิดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เสียบหลุดเสียบหล่นอีกแล้วนะ <laughs> หมวกกับสีร้อนกันแล้วพี่น้องนะ ตี 5ไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เทียนมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ชอบก็กดไลค์ไลค์กดแชร์จ้าพี่น้องจ๋าจะมาเต้นใหม่นะจ๊ะไม่บ่นนะจ๊ะคลิปหน้าค่อยบ่นนะพี่น้องนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะเป็นกำลังใจขวัญใจคนยากคนตลกด้วยจ้าขอบคุณทุกช่องทางใจนะจ๊ะพี่น้องจ๋า love you love you bye bye see you in clip นะคะ